เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าถ้าเราอดอาหารต่อเนื่องสัก สามสิบหก ชั่วโมงเนี่ยข้างในร่างกายของเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องราวที่เราจะมาดูกันวันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ข้อมูลชีววิทยาแบบน่าเบื่อนะครับ แต่มันคือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่มีอวัยวะต่างๆของเรานี่แหละเป็นตัวละครเอกเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อตัวละครหลักของเรา หรือก็คือสมอง จู่ๆก็ประกาศแผนการสุดท้าทายนี้ออกมา เหมือนเป็นเสียงระฆังเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่เลยล่ะครับ แต่ไงล่ะครับ การผจญภัยมันต้องมีอุปสรรค พอสมองประกาศปุ๊บ เสียงโวยวายจากอวัยวะอื่นๆ ก็ดังขึ้นมาทันทีเลย บรรยากาศเริ่มมาขุ แต่ก็แอบมีความฮาๆอยู่นะครับ เหมือนเป็นสัญญาณว่า เฮ้ย คลิปนี้ไม่ง่ายแน่ เอาล่ะครับ เข้าสู่ช่วงแรกกันเลย การตัดสินใจ สามสิบหก ชั่วโมง แผนของสมองได้เริ่มขึ้นแล้วท่ามกลางความกังวลของเพื่อนพ้องอวัยวะอื่น ๆ ในร่างกาย และแล้วก็มาถึงช่วงที่ สอง ครับ พลังงานเริ่มร่อยหรอ พอพลังงานสำรองก้อนแรกใกล้จะหมดเกลี้ยง บททดสอบครั้งสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว ในช่วงชั่วโมงแรกๆ เนี่ยทุกอย่างมันก็ยังดูชิวๆนะครับ ร่างกายก็ยังใช้พลังงานจากกลูโคสของมื้อล่าสุดไปเรื่อยๆ แต่พอผ่านไปแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นแหละ กลูโคสหมดครับ ทีนี้ก็ถึงคิวของตับกับกล้ามเนื้อที่ต้องมารับบทพระเอกจำเป็น ดึงเอาพลังงานสำรองที่ชื่อว่าไกลโคเจนออกมาใช้ เพื่อให้ทั้งระบบยังเดินหน้าต่อไปได้ และเมื่อไกลโคเจนเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ ตัวร้ายของเรื่องอย่างความหิวก็ปรากฏตัวขึ้นมาจนได้ครับ สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายไปทั่วทุกส่วนของร่างกายเลยทีเดียว และแล้วจุดวิกฤตที่แท้จริงก็มาถึงครับ เมื่อครบ สิบสอง ชั่วโมง พลังงานสำรองด่านสุดท้ายก็คือ หมดเกลี้ยง เสียงร้องโอดโอยด้วยความสิ้นหวังนี่ดังไปทั่วเลย เอาละครับมาถึงส่วนที่สามสวิชคีโตน ในตอนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบสิ้นแล้ว แต่ร่างกายเรากลับค้นพบแหล่งพลังงานใหม่ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อขึ้นมาครับ คำถามก็คือ แล้วจะไปต่อยังไงล่ะ ในเมื่อพลังงานสำรองมันหมดเกลี้ยงไปแล้วจริง และนี่คือคำตอบครับ คีโตน มันคือพลังใหม่ของเหล่าฮีโร่ที่จะเข้ามาพลิกสถานการณ์เลย คีโตนเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่สะอาดแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆ โดยเฉพาะกับสมองนะทำให้ร่างกายยังทำงานได้แบบเฉียบคมเหมือนเดิมเป๊ะ แม้ว่าจะไม่มีกลูโคสแล้วก็ตาม แล้วร่างกายเราสร้างสุดยอดพลังงานนี้ขึ้นมาได้ยังไง โอ้โห มันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมที่แบบสุดยอดมากครับ เริ่มจากต่อมใต้สมองส่งโกรทฮอร์โมนไปช่วยปกป้องกล้ามเนื้อไว้ก่อน จากนั้นสมองก็ส่งซิกไปขอความช่วยเหลือที่ตับอ่อน ตับอ่อนก็จัดให้เลย ปล่อยกลูกากอนออกมา และสุดท้ายพี่ใหญ่อย่างตับ ก็ทำหน้าที่เปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นคีโตน โอ้โห ทีมเวิร์กดีจริง ๆ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคืออะไรพอรู้ไหมครับ พอร่างกายเปลี่ยนมาใช้พลังงานคีโตนปุ๊บ ไอ้เจ้าตัวร้ายความหิวเนี่ยหายไปเลย เหมือนกับว่ามันไม่ถูกกับพลังงานรูปแบบใหม่นี้ซะงั้น เป็นผลพลอยได้ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เข้าสู่ช่วงที่ สี่ การทำความสะอาดเซลล์ครั้งใหญ่ครับ คือพอมีพลังงานใหม่ที่มั่นคงแล้วเนี่ย เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่การเอาตัวรอดนะครับ แต่มันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่ สู่กระบวนการซ่อมแซมตัวเองที่น่าทึ่งมาก เวลาเดินมาจนครบ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ถึงแม้ว่าเหล่าอวัยวะจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้ากันบ้าง แต่พวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรแปลกๆ เป็นความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นจากข้างใน ไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะ มันคือกระบวนการที่เรียกว่าออโตฟาจีครับ พูดง่ายๆ มันคือรางวัลของความอดทนเลยนะ ร่างกายเรากำลังส่งทีมทำความสะอาดภายในเข้ามาจัดการยกเครื่องครั้งใหญ่เลย ซึ่งกระบวนการนี้สำคัญมากนะครับ มันช่วยลดการอักเสบ แล้วก็อาจจะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ด้วย แล้วทีมทำความสะอาดนี้เขาเก็บกวาดอะไรออกไปบ้าง ก็พวกเซลล์เก่าๆที่พังแล้ว โปรตีนขยะ หรือแม้แต่เชื้อโรคตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่มีประโยชน์ อะไรก็ตามที่อาจจะสร้างปัญหาได้ในระยะยาวเนี่ย จะถูกเก็บกวาดจนเกลี้ยงเลยครับ และนี่คือความรู้สึกของเหล่าอวัยวะในตอนนั้นครับ เป็นความรู้สึกที่แบบ มหัศจรรย์มากที่ร่างกายกำลังได้รับการฟื้นฟู ซ่อมแซมตัวเองจากข้างในอย่างแท้จริง และแล้วก็มาถึงบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ครับ ส่วนที่ ห้า ภารกิจสำเร็จ การรีเซ็ต หลังจากการเดินทาง สามสิบหก ชั่วโมง ร่างกายก็ได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สภาวะใหม่ที่ดีกว่าเดิม ทีนี้แหละครับ เสียงเฮอดังลั่นไปทั่วทุกทิศเลย เหล่าอวัยวะต่างก็รู้สึกสดชื่น มีพลัง ปลอดโปร่งแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนได้รีเซ็ตระบบใหม่ทั้งหมด และในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับว่า เออ สมองมันก็คิดถูกแฮะ แน่นอนครับว่าสมองในฐานะผู้นำการเดินทางครั้งนี้ ก็ต้องออกมากล่าวแสดงความยินดีกับทุกคนในความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ เมื่อภารกิจลุล่วงแล้ว มันก็ต้องมีการฉลองกันหน่อยใช่ไหมล่ะ และนี่คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ ว่าหลังจากการเดินทางที่ต้องใช้วินัยอย่างสูงมาตลอด สามสิบหก ชั่วโมงเนี่ย การฉลองด้วยมื้ออาหารใหญ่ๆ มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดจริง ๆ เหรอ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดกันต่อ หลังจากการเดินทางครั้งนี้จบลงนะครับ